สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กัดสี ไม้ใหม่ของที่สวนแล้วก็ไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ มาแบ่งปันนะคะ ส่วนมากจะเป็นไซส์กระถาง ห้าจุดห้า มีตั้งแต่กระถาง ห้า ห้าจุดห้า กระถาง หก นิ้วนะคะ เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่เนาะ แต่บางตัวก็อาจจะมีกระถางสี่ปะปนมาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ค่าส่งแบบโอนและปลายทางมาเหมา ห้าสิบบาท ปูจะส่งแบบกล่องให้นะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากจะให้ส่งแบบตะกร้าก็จะเป็นแบบ เหมาเหมาเลย เก้าสิบบาทนะคะสำหรับตะกร้าเนาะ ปูลงคลิปวันที่ หก กุมภานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ เจ็ด กุมภานะคะ อ่า ตัวแรกที่ปูจะพามาดูก็จะเป็น นี่เลยนะคะ ปีกมาร ไม้ใหม่ของที่สวนก็คือ มีชื่อ ปีหก ปีหกหก ปีที่แล้วเนาะ ได้ชื่อปีที่แล้วนะคะ จะเป็นใบหอกนะคะ เนี่ย สีเข้มๆดูๆ ตอนนี้ปูก็เหลือตั้งแม่ไว้สาม อีกตัวหนึ่งผสมเกสรอยู่นะคะ วันนี้ปูมีไซส์กระถาง ห้าจุดห้า มาแบ่งปันนะคะ นี่ ตรงปกแน่นอน นี่นะคะ ปีกมารนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า กระถางนี้ปูให้ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับปีกมารนี่ปูก็ปล่อยออกไปสวน ออกจากสวนไป น่าจะสิบกว่าแล้วนะคะ เพราะตัวนี้ มีหัวให้ผ่าไวนะคะสำหรับปีกมารนี่นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทใครยังไม่มีนะคะ แข็งแรงแน่นอน ปูยังไม่เคยเอาไปเลี้ยงนอกตู้เลยนะคะ ว่าสีเขาจะสวยแค่ไหนนะคะ ยังไม่เคยเลย เลี้ยงแต่ในตู้เนาะ นี่นะคะ ที่อยู่ส่วนตัวนี้ ความสวยเหลือรออีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวปูก็จะเอาไปจดชื่อ ปูคิดไว้หลายชื่อมากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ สวยมาก ตัวนี้เท่าที่เลี้ยงมาและสังเกตดูคือจะชอบแดดมากนะคะ ได้แดดสีก็จะสดแบบนี้เลยนะคะ ขอสงวนชื่อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปคิดอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้นะคะ ปูมีไซส์กระถางหกนิ้วแบ่ง จะมีแต่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีหัวให้ปูผ่าเลยนะคะ แต่อีกสักพักก็อาจจะรื้อดูอีกทีนึง แต่ตัวนี้คือแยกหน่อมา กระถางหกนิ้วนะคะ ใครอยากมีไว้ครอบครองตอนนี้ปูที่แบ่งออกไปแล้วก็คือแค่สองต้นเองนะคะ ที่แบ่งไปเนาะ นี่นะคะ นี่ ใครอยากได้นะคะ ไซส์นี้ก็สามารถอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะคะ กระถางนี้ปูให้ที่แปดร้อยบาทนะคะ ไซส์โตมาก ใครอยากจะมีไว้ครอบครองเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปูจดชื่อแล้ว ปูก็จะมาแจ้ง แจ้งในช่องนะคะ นี่นะคะ นี่แปดร้อยบาทนะคะ มาต้นต่อไปนะคะ ดูความสวยตอนเขาโตเต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้ก็เนี่ย แทงลูกแทงหน่อมาแต่ปูใส่เขาในกระถางหกนะคะ เป็นหงดารุณเนาะ แต่ตัวนี้เป็น เป็นชิ้นผ่าที่ปูตั้งแม่ แทนอันเก่าๆที่ปูเอาไปผ่านะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็จะได้ไปผ่าละ นี่นะคะ ดูตอนโตเต็มที่เขานะคะ หงดารุณนะคะ ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวปูจะพาไปดูตัวที่อยู่นอกตู้ด้วยนะคะ นอกตู้นี่คือแทบจะไม่ต้องค้ำเลยเนาะ เพราะเขาทนแดดทนลมอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ในตู้นี่ก็ถ้าเปิดตู้สักพักนึงก็จะเริ่มเอนนะคะ วันนี้ปูมีไซส์กระถาง ห้าจุดห้า มาแบ่งปัน นี่นะคะ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ แต่นี้ปูต้องค้ำเขาไว้เนาะ นี่นะคะ สองต้นในกระถาง วันนี้เอาไปเลยนะคะ กระถางละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ปูมีมาแบ่งสองกระถางนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ไม่ต้องไปลุ้นหน้า คือเขาออกให้เลยนะคะ เนี่ย กัดสีสวยมากนะคะ หงดารุณ ก็คือ เอาไปเลี้ยงนอกตู้เลี้ยงได้หมดทุกตัวนะคะไม้ แต่ว่าก่อนจะ สวยขนาดนี้ก็คือ ต้องเอาไปเริ่มต้นใหม่เนาะ เขาต้องปรับสภาพ เรื่อยๆนะคะสำหรับอยู่นอกตู้ แต่ถ้าปรับได้แล้วคือสวยแน่นอนนะคะ นี่ สองต้นในกระถางนะคะ กระถางละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ หงดารุณนะคะ นี่ สวยๆเลย อ่า เดี๋ยวไปต้นต่อไป ตัวนี้ก็ ต้นใหญ่กระถางหนึ่ง เอาไปผ่าแล้วนะคะ เพชรพญามังกรก็จะเหลือกระถางใหญ่เป็นกออย่างนี้อีกหนึ่งเนาะ แล้วก็ตั้งแม่เพิ่มนะคะ วันนี้ปูมีไซส์กระถางสี่นิ้วมาแบ่งปันนะคะ กระถางสี่นิ้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าสามารถเอาไปอัพขึ้นกระถางแปดได้เลย นี่นะคะ ดูความสวยของแม่เขา แล้วต้นที่ปูแบ่งนะคะ นี่สามารถเอาไปอัพขึ้นกระถางแปดได้เลย เพชรพญามังกรนะคะ กระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ ไซส์ ไม่เล็กนะคะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพชรพญามังกร ส่วนต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นมนบางแสนนะคะ จะเป็นไม้ผ่าแผงมาจากเพชรจอมทองนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ก็เป็นไม้ใหม่ของปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ นี่ วันนี้ปูมีไซส์กระถาง หกนิ้ว เป็นตัวนี้เป็นแยกหน่อมานะคะ เป็นไม้แยกหน่อมานะคะ มนบางแสนนะคะ ดูนี่ สำเนาถูกต้องนะคะ ไม้แยกหน่อมนบางแสนกระถางนี้ปูแบ่งให้ที่สามร้อยสามสิบบาทนะคะ มนบางแสนนะคะ ใครยังไม่มีเนาะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย มนบางแสนสามร้อย สามสิบบาทนะคะ นี่ มาต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปก็จะเป็นดารานพรัตน์นะคะดารานพรัตน์ นี่นะคะ ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะดารานพรัตน์นะคะกระถางนี้ ไว้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ล้นๆเลยนะคะกระถางห้าจุดกระถางหกนิ้วเลยนะคะดารานพรัตน์นะคะ หลอดใหม่มาแล้วสองร้อยห้าสิบบาทนะคะดารานพรัตน์นะคะวันนี้มีมาแบ่งแค่หนึ่งกระถางนะคะ ดูเหล่าแม่เขา ตัวต่อไปตัวนี้เดี๋ยวน่าจะเอาไปไปผ่าแล้วนะคะเนี่ยแก่จัดละ เป็นกิติมาเจจิรานะคะจะเป็นไม้ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะตอนยังไม่โตก็จะเป็นลายหินอ่อนเนาะพอโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มกัดพื้นเป็นสีชมพูนะคะกิติมาเจจิรานะคะวันนี้ปูมีไซส์กระถางหกนิ้วนะคะมาแบ่งปันเนาะ นี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้เลยลายหินอ่อน ปูแบ่งให้ที่สามร้อยบาทนะคะใครยังไม่มีนะคะนี่โตมาสวยแน่นอนอยู่ในกระถางหกนิ้วเลยนะคะ นี่นะคะ กิตติมาเจจิรานะคะกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทนะคะ ส่วนต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นพรพุทธะนะคะเป็นไม้เหลืองเนาะโตเต็มที่เขาก็จะมีเม็ดขาวเม็ด แดงเม็ดชมพูนะคะกระจายเลยนะคะวันนี้ปูมีมาแบ่งสองกระถางนะคะ นี่นะคะกระถาง ห้าจุดห้า ไซส์นี้นะคะพรพุทธะนะคะปูให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะไม้เหลืองนี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพรพุทธะนะคะชื่อเป็นมงคลนะคะนี่ ใครกำลังเก็บอยู่เนาะไม้เหลืองนะคะนี่ของปูก็ เอามาตั้งแม่ไว้พร้อมกันนะคะของปูอัพขึ้นกระถางแปดแล้วนะคะวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะคะสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับพรพุทธะนะคะ แล้วก็มีวันเสาร์นะคะ ใครเกิดวันเสาร์นะคะวันเสาร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะตับวันเนาะวันเกิดใครนะคะวันเสาร์นะคะนี่ แล้วก็มี ตัวนี้อัสดงชงโคคลิปที่แล้วโชว์แม่ไป ตัวนี้จะเป็น ไม้ใบไทยนะคะอัสดงชงโคจะเป็นไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้ายชมพูนี่นะคะดู รูปที่ขึ้นให้คือต้นต้นแม่เลยต้นแม่ เรียกว่าอะไรต้นแม่ที่เขาเอาไปจดทะเบียนเลยนะคะต้นนั้น นี่นะคะกระถาง ห้าจุดห้า อัสดงชงโคปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะต้นนี้เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะใบไทยนะคะ โตเต็มที่ก็ป้ายก็จะชัดขึ้นพื้นก็จะออกเป็นสีแดงนะคะนี่ อัสดงชงโคสองร้อยบาทนะคะ เนี่ยมี ก็กระถางนี้กระถางห้านิ้ว ราคาเท่ากันนะคะสองร้อยบาท นี่นะคะ เขาจะเป็น เขาจะจะป้ายซ้ายนะคะ ถ้าถ้าอันนี้แล้วตามที่ปูดูเนาะนี่นะคะ ไม้ป้ายชมพูอัสดงชงโคสองร้อยบาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปเป็นพญาขอม นี่นะคะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะพญาขอมนะคะ ตัวนี้ชอบแดด ไม่รู้ตอนนี้ยังหายากอยู่ไหมนะคะปูให้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะพญาขอมนะคะ นี่ยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยปูบอกไว้เลยนะคะเนี่ย มีจำนวนต้นต่อไปจะเป็นหนุมานผสานกายป้ายทุกใบอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวนะคะหนุมานผสานกายนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นราศีสิงห์นะคะนี่ ด่างสวยทุกใบอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ หลอดใหม่ก็ด่างนะคะ ราศีสิงห์ผู้ให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ใครเกิดราศีสิงห์นะคะหรือสะสม ราศีเนาะ เก็บได้เลยนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นวันอังคารนะคะตับวันอังคารเนาะกระถาง ห้าจุดห้า นะคะวันอังคารกระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะชมพูหวานๆอย่างนี้เลยวันอังคารนะคะ มีมาแบ่งสองกระถางนะคะสำหรับวันอังคารนะคะนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็น อุสามณีนะคะไซส์กระถาง ห้าจุดห้า กัดสีสวยๆแล้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะอุสามณีนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นบอนกาบนะคะจะเป็น ตรีเพชรนะคะนี่ตรีเพชรนะคะกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะตรีเพชรนะคะ เดี๋ยวฟอร์มเขาจะโตไปอีกกว่านี้นะคะนี่นะคะตรีเพชรนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวต่อไปก็บอนกาบนะคะนารีสยามนะคะกระถาง ห้าจุดห้า เหมือนกันนี่นะคะ ล้นๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะนารีสยามนะคะ ส่วนต้นต่อไป มณีล้อมเพชรนะคะหน้าจดทะเบียนเลยนี่ด่างสวยทุกใบกระถาง ห้าจุดห้า นะคะปุ้ยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะใครว่าใครได้เนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถาง ห้าจุดห้า นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ นี่สวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็นนางรากสดเทวี มีสองต้นในกระถางนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะ นางรากสดเทวีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองต้นในกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นต่อไปสมบัติสยามนี่นะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า สมบัติสยามนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปหลวงปู่แหวนตับเกจินะคะ ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะ นี่นะคะ โตมาสวยมากตัวนี้ ดูต้นแม่ ตัวอย่างต้นแม่ที่ปูขึ้นให้ได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงปู่แหวน ต้นต่อไปจะเป็น ตับเดือน เดือนธันวาคมนะคะ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดือนธันวาคมมีสองกระถาง นี่นะคะ ใครยังไม่มีเนาะ ธันวาคมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาโซนสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนไม้นอกตู้เนาะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น หงส์ดารุณที่ปู เลี้ยงไว้นอกตู้ อัพเป็นกระถางแปดเลยนะคะ กระถางนี้ใครอยากได้นะคะ เป็นฟอร์ม สี่ต้นเลยนะคะ เนี่ย อยู่ข้างนอกก็ไม่ต้องได้ค้ำเขาเลยนะคะ เพราะว่าแข็งแรง เพราะว่าอย่างอยู่ในตู้อะ ถ้าเราเปิดไปชมเขาอะ ถ้าร้อนจัดๆอะ เปิดสักนาทีสองนาทีนี่คือ กิ่งเขาจะอ่อนลงเลยนะคะ แต่อันนี้คืออยู่นอกตู้ละ นี่นะคะ กระถางแปดเลย กระถางนี้สี่ต้น ปูให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนี่ย คุ้มๆเลย สี่ต้น สี่ร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ สำหรับใครที่ อยากได้ไปแล้วก็โชว์นอกตู้ได้เลย เลี้ยงนอกตู้เลี้ยงหน้าบ้าน อย่างนี้นะคะ แขกไปใครมาเนาะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ หงส์ดารุณนะคะ กระถางแปด ส่วนตัวนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกา ตัวนี้จะเป็น ตัวของอาจารย์เสริมนะคะ ตัวนี้ทรงใบก็คือจะแตกต่างจากตัว original เลยนะคะ นี่นะคะ กระถางแปดเหมือนกันตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เลี้ยงอยู่นอกตู้เขาก็จะทรงจะเตี้ยลงเนาะ ถ้าถ้าเลี้ยงในตู้เงี้ยก็จะสูงกว่านี้อยู่นะคะ นี่รับรองว่าสวยนะคะ เรามาดูกระถาง ห้าจุดห้า กระถางหกกันนะคะ วันนี้จะมีเป็นพระลักษณ์ ไปพระนารายณ์ก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะกระถางหกนะคะ พระนารายณ์เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ นี่ นี่นะคะ สองต้นในกระถาง กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ พระนารายณ์นะคะ นี่เป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง นี่นะคะ พระนารายณ์ ฟอร์มสองต้นจะมีอยู่ สามกระถาง อันนี้ก็พระนารายณ์นะคะเนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้ ส่วนกระถางนี้เอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะตัวนี้ก็ไม้หายากเหมือนกันอยู่ในกระถางหกแต่ว่าเป็นฟอร์มต้นเดียวนะคะ โตมาสวยนะคะตัวนี้หายากเหมือนกัน นี่นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะกระถางหกนิ้ว เลี้ยงนอกตู้แล้วมีหนึ่งกระถางนะคะวันนี้เราก็จะเป็นพลักนะคะ พลักกระถางหก สองต้นในกระถางมีสองกระถางนะคะวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนะคะพลักนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยักษ์ตีชดานะคะ เป็นฟอร์ม หนึ่งสองสามสี่ห้าน่าจะห้าต้น ก็คือแตกออกมานะคะเริ่มแตกเรื่อยๆแต่ก็ใบนี้ก็น่าจะเป็น ยืนต้นเลยนะคะ เป็นต้นใหญ่ ที่ เป็นแม่เขาเนาะแตกลูกออกมานะคะเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอความสวยได้เลยเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตหน้าก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะสวย นี่นะคะวันนี้จะเป็นราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันเลย อ่าอีกตัวหนึ่งหนุมาน วันนี้มีมาแค่กระถางเดียวเป็นขัดสมาธินะคะแต่อยู่ในกระถาง ห้านิ้วมีหนึ่งสอง ห้าต้นขึ้นอ่ะนี่นะคะกำลังแตกลูกแตกหน่อเลย นี่นะคะ ขัดสมาธินะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะนี่เป็นฟอร์มกอไปเลย นี่นะคะเอาไปปลูกกระถางใหญ่อย่างนี้เลยตัวนี้จะเป็น เป็นไม้แยกหน่อเป็นจอมของไก่ทองประเสริฐที่ผ่าไปนะคะเดี๋ยวถ้าเขา ฟูขึ้นก็จะสวยนะคะเนี่ยตัวนี้ก็เอาไปลงกระถางใหญ่ได้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้จะเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ ตัวเนี้ยมันยุบไปเนี่ยเขากำลังโผล่มานะคะเนี่ย ตรงเนี้ยตรงตอนี้นะคะเนี่ย รวมแล้วก็จะเป็นสามต้นนะคะ ศิลาหุ้มทองนี้ให้ร้อยห้าสิบนะคะเอาไปผ่าได้นะคะเนี่ย นี่นะคะเลี้ยงนอกตู้ ส่วนตัวนี้จะเป็น หลวงปู่ทิมที่ปูบอกว่าเลี้ยงนอกตู้นะคะเนี่ย ใบเขาก็เลี้ยงนอกตู้เนาะธรรมชาติก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่คือแข็งแรงนะคะมีตำหนิเนาะ มีสองต้นในกระถางนะคะกระถางห้านิ้ว นี่นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะหลวงปู่ทิมเอาไปอัพกระถางเนาะขึ้นกระถางใหญ่แล้วก็ฟูขึ้นมานะคะ นี่ เรามาดูตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น องคตถือสารนะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้ว นี่นะคะมีมาแบ่งสามกระถางนะคะวันนี้กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะมีสามกระถางนะคะวันนี้ นี่นะคะเลี้ยงนอกตู้ก็จะแข็งแรง เนี่ยสีก็จะเริ่มมาแล้วนะคะนี่ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ